ดี
มองมันแรงไปเอง
Right there.
หรือว่าคัดหลุด แบบ มีแต่เสียงแต่เหยียบไม่ออกอะเพราะคัดมันหลุดมันถ้ามันแรงเกินบางทีเกียร์มันไม่ไหว
อืม
พอดูช่องอันนี้แหละเราดูช่อง เออของ Take Off Site แต่เขาทำซีวิกไงแต่เขาบอกหมดเลยว่า เนี่ยเราจะอัพรถไปเรื่อยๆได้ไหม
B B B.
อัพขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ติดที่เกียร์
อืม
ต้องเปลี่ยนเกียร์ธรรมดาแล้วเออโต้ไม่ไหว
The B the B.
รับไม่ได้
ครับ
ใช่
Enemy spotted B.
Reload. Up and away. Someone's there.
Spike planted.
Gotcha. Good, cuate. Get him, wingman.
One enemy remaining.
เฮ้ยยัก
เอาแน่นอนอยู่แล้วเอาให้แย่ง
ส่วนใหญ่เห็นฮอนด้าใช่ไหมสายบ้านเราเห็นก็ซีวิก
อือฮึโหเยอะมาก แต่เราก็อยากได้แหละแต่จริงๆก็ถ้าไม่บ้ารถอะไรเงี้ยถ้าแบบ จนๆน่ะก็เอาแต่ซีวิกอะไรพวกนั้นฮอนด้าแจ๊สเลย แต่
ซีวิกก็แรงแล้ว
สูงสุดก็ซีวิก ชอบซีวิก แค่ทรงมันเหลี่ยมๆตาเหลี่ยมๆแล้วก็รักแล้วเดี๋ยวอาจจะไปแต่งนิดหน่อยใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ยไม่รู้แต่งได้ไหมนะฮอนด้าซีวิก
นี่ของแต่งเยอะ
ของแต่งเยอะเหรอมันเป็นรุ่นโหลด้วยแหละแบบรุ่นคนใช้เยอะมันก็ของแต่งน่าจะเยอะแหละ
อ่ารู้ ตำนานเหมือนกัน เครื่องมันดี
แล้ว Evo X นี้หยุดก็คือเริ่มต้นพัฒนา2007มั้งแล้วก็หยุดพัฒนา2016
อืมหยุดเลย
หยุดเลยแบบขายนิสสัน
อนาคตหยุดจบ
ก็ไม่มีอีกแล้ว ก็คือรุ่นที่น้องขับก็คือหายากเลยแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็จะควบ นิสสันกับมิซูก็จะควบเป็นของฮอนด้า
Down B.
ตอนเนี้ย
Dizzy's up top.
เริ่มไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจ
Careful here.
Surprise.
ตำนานเรลลี่ยาก
Cutting through.
One enemy remaining.
One enemy remaining.
Run, little man. Right there.
Reloading.
ยาก
You want more? Sorry, buddy, it's over.
ฮะ
ถ้าตำนานแรลลี่ก็
Pero like, why can't we just
ตำนานแรลลี่ก็จะมีนี่อีกซูบารุอีก
Radianite.
ยี่ห้อหนึ่งอะ
อืม
ใช่
ชอบเลยแล้วเลยแบบยิ่งบ้ารถอย่างนี้อยากเล่น GTA 6ชิบเหม่งเลยอยากแต่งรถ ไม่ได้อยากเล่นเกมเลย
เราก็บอกแล้วเราก็บอกแล้วเกมแต่งเป็นรถเกมแข่งรถทำไมมันสนุกตรงไหนเกมนี้ออกยัง
ก็
คนบ้ารถจริงอ่ะเออ
ถ้าคนบ้านเราจะชอบเราก็กึ่งกึ่งอะเนาะแบบมีเดียมมีเดียมหน่อยแบบเป็นคนรู้ทุกอย่าง
เนี่ยถ้าเป็น
กลาง
ถ้ารู้ลึกถ้ารู้ลึกเข้าไปเรื่อยก็จะกินเข้าไปเรื่อย
ๆอืมมันจะเชิงอินใช่ใช่เชิงอินมากกว่า เอ้ามันยังมาทันเลย
มีตำมันมี ตำนานหมด
อืมแต่เราก็แต่งไม่เป็นหรอกเน้นสวยแหละทำแบบเพราะเราก็นิสัยผู้หญิงอะเหมือนฟังฟังมาอย่างเดียวแล้วก็ เอออะไรก็ยังไงก็ได้อะแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบ
อืม
No sweat. Go get him, buddy.
ในบ้านเราหาคนจูน
You did good.
เบนซิน มันยากกว่า คนจูนดีเซลมันเยอะ
อ๋อ
คนที่คนจูนเก่งอะ จูนยากเป็นซินจูนยาก
อ่าฮะ
Mosh pit.
ไม่ยาก
Dizzy's up. Right there.
ตัวมันมองเห็นละเอาสักสองดอกเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่เราขี้ตกใจอย่างนั้นแหละใช้ skill อะไรมีใช้ก็ใช้หมด
Get him, wingman. My wingman's
อุ้ยชิบหาย
and you're
เอา
นี่ไม่มันยิง monster เราก่อนมันเลือกที่จะยิง monster เรา
เอา เออ
เพราะว่าถ้า monster ใส่มันก็เป็นแฟดไง
Left.
มันก็เลยลังเลว่าจะยิงอะไรดีมันเลยยิงสองอย่างเลย
ก็มีค่าเท่ากัน
ใช่แต่เรา แต่ที่เราจะยิงคนเหรอวะ แต่เกาะมันรีฟื้นขึ้นมาแล้ว refresh อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ refill ไม่ทันหรอกเพื่อน
10 seconds left. One enemy remaining.
แต่งรถก็ดี
Spike down B.
ถ้ามีตังค์ก็ดี แม่งพออย่างนี้แล้วอยากรวยเลยอ่ะ เหมือนถ้าชอบหลายอย่างนี่มันเจ็บนะแบบคอมก็อยากแต่งรถก็อยากได้บ้านก็อยากมี อิเล็กทรอนิกส์ก็เอา ก็เลยอยากเป็นคนรวย แต่เป็นคนที่ชอบพวกเทคโนโลยีด้วยแหละ พอรถอะไรอย่างงี้มันก็เชิงเทคโนโลยีเหมือนกันนะเหมือนจอ Android ที่น้องซื้อมา17,000ใช่ไหมเอามาใส่ใหม่ มันจอเดิมๆไม่สวยของ Evo X อ่ะไม่สวยเลย จอเล็กมาก ฮัลโหล
เล็ก
เล็กไม่สวยเลยแล้วก็เลยมาซื้อใหม่17,000ใส่เข้าไปเป็น Android แบบ สัมผัสโคตรดีเลยแบบลื่นอ่ะ
อืมก็ยิ่งแพงด้วยจะไปยิ่งสูงหมดมือถือแหละ
อืม แต่ว่าไอ้พวกนี้ไม่ตกรุ่นไงขนาด
ไม่ได้ใส่กล้อง
Evo X นี่มาจาก 2000อ่า
ไม่ใส่กล้อง อืมเออคุณไม่ตกหรอกดีไซน์แล้วมันยัง
มาจาก 2016 อะไรเงี้ย
ไม่ได้ใส่ถุงลมเลยไหมเนี่ยนะระบบ lifting เนี่ย
Shot my wingman. Enemy spotted. B.
อี
เออ
มันออกมาเยอะเกินนึกว่า
ใส่ระบบ lifting ได้ไหมเนี่ย ระบบลิฟต์อะ เห็นตรงรีโมทมีผมกดลิฟต์อยู่
ไม่รู้มันเป็นฟังก์ชันที่เสริมมาในรีโมทหรือเปล่านะแต่ว่าไม่มีไม่มันน้องไม่ได้บอกอะไร ลิฟต์คืออะไร
ยังไม่ได้ใส่แต่ ลิฟต์ก็มันระบบถุงลมไงมันสามารถยกหลบเนินหลบอะไรได้ยกขึ้นยกลงได้
I don't die so easily.
รถ มันจะขึ้นไม่สูงหรอกขึ้นไม่กี่นิ้วนิ้วนึง
อ๋อ
แล้วก็ เห็นในรีโมทมีกดไง
อ่า แล้วคิดดูนะน้องฝากขายคอมให้ใช่ไหมโคตรมันก็ไม่ดีมากหรอกเป็น GTX 1650 CPU เป็น Gen 9 i5 Gen 9 9400 นะ F ขายอย่างเงี้ยแต่ว่า ตัวจอแพงมันแถมไมค์แถมจอแถม จอเป็น Xiaomi 2K WQHD
อืมอืม
เป็นจอ Y 34 นิ้วแต่มันเป็นของแถมนะมันบอกแถมให้เลย แล้วก็ไมค์แล้วก็แป้นนู่นนี่นั่นนะ26,000ทั้งหมดแต่ไม่มีใครขายดีมันจะเอาเงินเนี้ยไปเปลี่ยนโช้คเพราะโช้คมันอ่ะโคตรเด้งเลยเอ้ยเขาพูดยังไงวะ
Show 'em up,
กันด้านเหรอ
โช้คมันไม่ดีมันจะเอาเงินเนี้ยไปเปลี่ยนโช้คใหม่ให้มันนุ่มขึ้น
Go get 'em, buddy.
อืม
Dizzy's up top.
อ่า จะได้โช้ค แต่ว่ามันบอกว่ามันก็ไม่จำเป็นมากหรอกอาจจะเอาเงินนี้ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าได้เงินค่าคอมมาอาจจะ เปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ย
Last player standing.
อืม
One enemy remaining.
Thrash is ready. It's all you, little homie. Thrash got a hit.
ชอก ชอก ชอกเออเอาไป ทำว่าอะไรนี่
Wanna go again? Hey, little man, pump us up. Let's hear it.
หยามมากแบบหยามเกิน
ไม่รู้ว่าไม่รู้จะทำอะไร ที่หนึ่งอ่ะเนี่ยเล่นแบบ ไม่ตั้งใจเล่นเลยไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นไร บุกอยู่ทางเดียวแทนที่ ด่านนี้โคตรบุกโคตรเยอะเลยห้าสี่ทางได้บุกอยู่ทางเดียว
ก็ไปตุยใช่ไหม
ดูดิเราตายแค่หนึ่งเองอะนะคุยกับโบ๊ทไปด้วยนะ ฆ่าแปดตายหนึ่ง อ่ะไปตายแก
Spike planted.
Got him.
Handle this.
Up and away. Dizzy has targets.
Enemy spotted.
โอ้ย
One enemy remaining.
แต่เรามันสายนี่ สายบึกสายถึก มันต้อง เราไม่ถูกกับรถโหลดเตี้ยเท่าไหร่
Reloading.
ระบบอะไรนะ
ไม่ถูกกับรถเตี้ย รถที่มันโหลดเตี้ย
อ๋อ เออเออเออ
ไม่ถูก ไม่ค่อยถูกโฉลกกันเลย ชอบขี่ไปเวลาไปจอดปั๊มมันจอดยาก
แล้วแต่ประเทศไทย อืมแต่ประเทศไทยก็เตี้ยทั้งนั้นนะ
อืม
Reloading.
Reloading.
ก็เตี้ยแหละมันเวลามันไปติด
The dimensional fabric here is thin.
อะไรเนี่ยมันยาก บางทีไม่คล่อง
ใช่เออรถของแฟนเก่านี่แบบเตี้ยชอบชนแล้วก็ชนเก่งเหลือเกิน
Tear through.
เออ
ก็นั่นแหละ
อ่าใช่เราลืมบอกนี่ด้วยว่ารถน้องเดี๋ยวขอขั้นตรงนี้เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรรถน้องอ่ะ
จริง
ก็คือ รุ่นเก่าๆหลัง10 ปีนะถ้าจำไม่ผิดห้ามประกันชั้นหนึ่งใช่ไหม
เป็นไรนะ
ห้ามใช้ประกันชั้นหนึ่งก็คือรถที่ต่ำกว่า10 ปีอ่ะใช้ประกันชั้นหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม
อายุไม่เกินอันนี้หรือเปล่า ไม่เกิน10
เท่าไหร่ เออนี่อันนี้10 ปีแล้วไงแต่ว่า
ไม่เกิน7ไม่ถึงประมาณ7
อ่าแต่ว่าทำชั้นหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าใช้เส้นแล้วก็ทำประกันชั้นหนึ่งได้เหมือนชนอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็เปลี่ยนให้หมด
อืมถ้าเกิน7อะ
A
ชั้นหนึ่งไม่ได้
เย้
Spike planted.
โอ้ again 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 again
Up you go. Dizzy has targets. Mosh pit.
One enemy remaining.
Right there.
Defuse the spike.
เฮีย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 
Right there.
Rush we go again.
Pick something nice to kill them with.
ตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊ด
It's the least we can.
แต่เหมือนเกมอื่นนั้นเราจะเล่นไม่เทพใช่ไหมแบบแต่เกมนี้เราแบบไม่ต้องฟังเสียงอะเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
Reload.
ดูวิถีกระสุนดูอะไรเงี้ยเอา ไม่ได้ใส่หูฟัง
โอ้ยมีเราไปดู เราดูของเทคเคาน์เตอร์น่ะ ยิงอย่างกับ
Reloading.
โกงอ่ะรู้ว่าศัตรูมันต้องนั่งตรงนี้ตรงนี้นะยิงทะลุไปเลย
อ่าใช่มันเป็น sense ไงแต่ถ้าโอวัตมาเสียงมันวุ่นวายมากมัน มันเยอะอะมันตีกันมันก็เลยจำไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยเงียบแบบอันเนี้ยอืม
ใช้เสียง มันต้องใช้เสียง
สี่คนแปลว่าด้านขวามีหนึ่ง
Dizzy's up. Someone's there. Get him, wingman. It's all you, Mosh.
Spike down B.
ชิบหายเอ้ยตายได้ไงวะ
Spikes.
โอ้ยโดนแฟดแล้วยิงไม่โดนวะ
Last player standing.
อี
มันจะตายแล้วนะ เพื่อนเพื่อน
Spike planted. One enemy remaining.
อะไรวะ เออลืมบอกว่า
อืม
จะมีทั้งฝั่งไอดีไอเสียฝั่งไอดีมันจะเรียก blow off ใช่ไหมถ้าฝั่งไอเสียมันจะเรียก wastegate
คืออะไรนะ
อืม ก็ตัวระบายอากาศระบายลมอะไร
อืมอืมอืม
มันจะมีสองฝั่ง ฝั่งไอเสียจะเรียก wastegate ก็หลักการคล้ายๆกันแค่ว่ามัน ฝั่งนึงระบายเสียอีกฝั่งนึงระบายลมปกติ
อืม
อืม
แต่ดีเนาะเรามีเพื่อนแบบนี้แบบเหมือนจะซื้อรถแต่เหมือนสมมติถ้ารวยถูกหวย6 ล้านอ่ะเออจะซื้อรถทั้งทีก็แบบชวนโบ๊ทชวนน้องมา ดูรถดูอะไรให้
อืมอืมอย่างนั้นแหละ
อืมมันจะได้รู้ ว่าเขาเอ้ยพูดผิดพูดถูกหรืออะไรยังไง
นี่ถ้าเฟรมพูดเรื่องนี้นะ
วันนี้
พูดเรื่องอะไรนะพวก พวกสร้างบ้านก่อสร้างนี่ก็ได้อยู่ อะไรก็ผ่านมาแล้ว
วันนี้ วันนี้เราไปดูบ้านมาด้วยแต่เราคุยกับโบ๊ททีละเรื่องไงแล้วเรื่องบ้านเราค่อยคุยอีกวันหนึ่งแต่วันนี้จุดประสงค์ก็คือไปดูบ้าน แต่ว่าเรื่องกู้เรื่องอะไรมันวุ่นวายมันเยอะมากเลยนะปวดหัวมาก
อืม
ไปดูบ้าน 3 ล้านกับ 4 ล้านมาแต่ว่า4
Spike planted.
ล้านเล็ก กว่าแต่ว่ามันปูกระเบื้องปูอะไรแบบดีมาก
One enemy remaining.
เป็นหมู่บ้านเหรอ
มันมันไม่เชิงหมู่บ้านนะ
Dizzy's up top.
ไม่ใช่หมู่บ้านก็ดู
Somebody's there.
ดูสิ่งรอบข้างด้วย
Wingman's on defuse.
ดูทั้งกลางวันกลางคืน
Wingman's down.
ดูทั้งเวลากลางวันดูทั้งเวลากลางคืนด้วยเวลาดูบ้าน
Is it off?
เพื่อจะเข้าไปอยู่
อะ
นะ
It's off.
อ๋อแต่สวยเราถ่ายมาเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยส่งให้ดู
ไม่ใช่ว่าความสวยเดียวเพียงมันถึงสิ่งแวดล้อมรอบข้างมันนะ
ได้เดี๋ยวให้ดู
มันเป็นมิตรหรือเปล่า
ก็ตัว4 ล้านอะอยู่ในโครงการคือติดติดกันสิ่งแวดล้อมโอเคดีแต่ว่าไอตัว3 ล้านอะเป็นบ้านโดดๆเลยกว้างมากแต่ว่ามันแทบจะไม่มีอะไรให้แต่เขาก็ให้ค่าเฟอร์นิเจอร์มา100,000ด้วย3 ล้าน3.2 ล้าน
อืม
อืมแต่4 ล้าน4.2 ล้านอ่ะ มันให้ภาพปูกระเบื้องแบบญี่ปุ่นประตูญี่ปุ่น ตู้เก็บญี่ปุ่นตู้เก็บรองเท้าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครบหมดเลย แต่ว่าค่าเฟอร์นิเจอร์เกือบล้านอ่ะ
มีหลายอย่างเลย
Blow 'em up, Mosh.
ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าเราซื้อจริงอ่ะ อันนี้คือน้องน้องบอกให้เรากู้ร่วมกู้ด้วยแต่ว่ามันบอกว่าเดี๋ยวไปขอร้องแฟนก่อนว่า จะร่วมกู้ให้ไหมอะไรเงี้ย แล้วเรื่องบ้านนี่เราจะถามว่าถ้าเรากู้กัน
Spike planted.
เอาชิบหายเป็นอันนู้นเฉยถ้าเรากู้กัน เอ้ยไม่ใช่ถ้าน้องกู้ใช่ไหมแล้วให้เรากู้ร่วมอ่ะเราสามารถถอนออกได้ภายใน1 ปีไหม พอรู้ไหม
จะถอนไม่ได้ดิเป็น
Up and away. Somebody's there.
น่าจะถอนไม่ได้นะมันต้องเปลี่ยนคนอ่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนสัญญาได้อยู่เปลี่ยนคน
Wingman's defusing.
แต่ไม่แน่ถ้าถอนออกได้ก็ต้อง คนมันก็ต้องมายืนยันราย
One enemy remaining.
ได้
Thrash is ready.
ใหม่
They shot my wingman.
ใครมันแชทบายวิงแมนวะ
เพราะว่า
Last player standing.
แม่งเอ้ย แพ้ได้ไงวะ
Clutch.
อือ
แพ้อะไร เออแพ้
เอาไม่ เออแบบเราคุมเลยดีมากเลยแต่ว่าไอ้บ้านนั่นมันซ้อน
Reloading.
อ่ะพอมานี่ก็มากันหมด เป็นอะไรเป็นอะไร
It's all you, little homie. Up you go. Dizzy has targets. Run, little man.
One enemy remaining. Flawless.
This is what we do.
ที่เราบอกจริงๆของ
Last round before the switch.
ปืนหอฟานต้าก็มีที่เป็นตำนานอ่ะ
Will be safe.
มีเหมือนกัน
อืมแต่ว่าไออีโวนี่น้องก็โม้นะเห็นว่าอย่างเงี้ยแรงกว่าแลมโบกินี่อีกอะไรเงี้ยมันเรื่องจริงไหม
ต้นน่ะอาจจะได้อยู่
แรงมากแบบ
ที่เราบอกว่ามันเป็นฉายาของ
อืม
วัยรุ่นสามเกียร์เอ้ยนักเลงสามเกียร์
วัยรุ่น <laughs>
ก็คือสามเกียร์คือ
วัยรุ่นสามเกียร์มา
ไปที่ไหนล่ะสับแค่สามเกียร์แหละเออ
อืม แล้วบอกว่าที่สนใจเพราะว่าแรงกว่าแลมโบ
ต้นมันสู้
อืม
ต้นมันได้อยู่แล้วแต่แลมโบต้องเป็นแลมโบแต่แบบเดิมนะถ้าแลมโบแต่งมาก็ไม่ได้เหมือนกัน
นะ <laughs> ก็แพ้อยู่ดี
อืม
Go get him, buddy. Dizzy's up.
อุ๊ย
Get out of my way!
มันจะเป็น
again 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 อืม
ปกติรถมันจะเป็น ลูกสูบขึ้นลงเป็นรูปภาพใช่ไหมเหมือนสลิงฉีดยานะ
Time to jump.
อ่าฮะ
Caught one. They found my wire.
แต่สมัยนั้นของมาสด้ามันจะล้ำ กว่าเขาคือมันจะเป็นลูกสูบแบบ
Spike down B. One enemy remaining.
อือฮึ
เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ แปลกมาก
อ่าฮะ
แต่ว่ามันหยุดไปแล้วเพราะมันไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียมันกินน้ำมันมากเลยแต่
Reloading.
Switching sides.
ว่าเสียงเพราะ มาก
อืม
แต่เฟรมไม่รู้เดี๋ยวเฟรม
Move in after I strike.
เล่นจบแบบ
That's when they win.
ใช่
คุยยาวเลยเนาะ
อยู่ยาวๆด้วยนะ
ให้เฟรมอยากรู้ให้เฟรมได้รู้ ให้เฟรมได้รู้ว่าตำนานของมาสด้าก็มี
ได้ได้น้องน้อง เอ้าลืมอยู่สมองก็เลอะเลือน
แต่ว่า อืมเหมือนจะบอกแต่ว่าคนเล่นน้อยว่ามันซ่อมโหดมาก
อืมอืม
มันเป็นรถแบบ
อืม
พูดง่ายๆมันคาดมันสูงกว่าอีโวนะมันซ่อมมันอะไรมันจุดแต่งแพงมาก
อืมอัน
มันเทียบกับ GTR ได้เลย
นี้คือรุ่นตำนานเหมือนกันใช่ไหมของอะไรนะ
มาสด้า
อืม
มัน segment ที่น้องเล่นอ่ะมันคือ segment แบบรองลงมาจาก segment ที่มันเป็นตัวที่มันเป็นตัว
อืม
เหมือน ตัว high-end ของเขาอ่ะ ใช่มันจะลองมาตัว
อืม
end มันอะไรมันแพงมากมันคนนั้นใช่มันจะเก็บ
อืม อืม
ไม่ขับเข้ามาขับกันหรอก
Cutting through.
เหนื่อยกันนานขับที
แต่ segment
ใช้ชีวิตประจำไว้
สำหรับคน
ใช่ segment ของ
คนจนๆเนี่ยแหละ
น้อง
Up and away.
ไม่ segment ของน้องมันใช้เอ้า
อุ้ย
Spike down B.
สะดุด
เอ้า
สะดุดหินเมื่อกี้
โซว่าสองตัว
อืมมันอยู่ด้านหลังเรา
I have retrieved the spike. Careful now.
เอ้า เอออ่ะต่อต่อ
ใช่มันคือ segment ที่มันใช้ในชีวิตประจำวันได้
Planted the spike.
อ่าฮะ
แต่ segment ที่เราว่าน่ะมัน
Cutting their Down.
ยากใช้ชีวิตประจำวันอะ
อ่าฮะ
ขับยาก มันเก็บมากกว่าตรงนั้นนานๆขับทีออกทริปอะไร
One enemy remaining.
อือฮึ
เหมือนที่เอาให้ดูเหมือนกันที่รุ่นของปอนั้นสีขาวนั้นก็ มันขับยากเหมือนกันชีวิตจริง กินน้ำมันโคตร
Back what is mine.
ผมเป็นตำนาน
Reloading.
ตำนานคือตำละเอียดใช่ไหม น้องเฟรนพูดอะไร
อืม ลืมเนี่ยแหละ
Let's see how it goes.
เอาไปกดผิด ลืมเนี่ยแหละ จะพูดว่าอะไรแล้วว่า เรื่องรถเนี่ยแหละ มาลืม
Spike down A.
อ๋อแล้วแบบแต่ว่าคนจนๆอย่างเราแล้วจง รู้เรื่องรถมากก็แบบมันอยาก กันแต่เอาน่าจะเอาแบบตัวธรรมดาเหมือนน้องนี่เล่นแค่700,000
Cutting through.
800,000 บาทนะมัน แล้วก็ค่อยไปแต่งเพิ่ม
เป็น segment ที่ใช้ แบบ
อืม
มันทั่วไปอะเล่นได้มัน
One enemy remaining.
ก็เลยแล้ว เริ่มบอกอืม
อืมอย่าให้ไปเล่นแบบตัวแพง
มันสี่ มันเป็น segment สี่สูบไง segment สี่สูบแต่ว่า segment หกสูบอะมันแพงกว่านี้
ๆอือฮึ
แพงเกิน
สี่สูบแรงจัดจัด เอ้าจากที่หนึ่งมาที่โหลได้ไงวะ
Match point.
Let's close up shop. I have things to do.
อืมไม่ได้ยิงกับเขาเลย
Need a drop.
Don't let them get up.
หายเอ้ยทำไมต้องโดนยิงคนแรก มัวแต่สนใจ Monster
Feeling sight.
แต่ว่าถ้าได้ Evo 10เนี่ยแบบราคา700,000นี้เราว่าคุ้มนะ
Reloading.
อืม
เพราะว่าหลักขายจริงๆอะ1,200,000ล้านกว่าๆแล้วมือสองกัน2 ล้านอะ
แต่ถ้าเป็นเราเราจะเอาเกียร์ธรรมดา จริงนะ
อ๋อถ้าจะเอาจริงๆใช่ไหมเอามาสด้าใช่ไหม
ไม่เอาเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดา
อ๋อได้ยินว่าเกียร์มาสด้าเกียร์ธรรมดาก็
Decoy.
ไม่รู้ว่าหาง่ายกว่าไหมนะถ้าเป็น Evo 9 Evo 8
เราไม่ยากนะไม่ง่ายนะเอาว่า
อ๋อไม่ยากใช่ไหม
ไม่ง่าย
Cutting their vision.
อืม
มันน่าจะแพงกว่าออโต้อีก
อ๋อโอเคโอเค
เป็นตัวนิยมไง
ก็ได้ได้ ไม่รู้เราเล่นเป็นไหมไงเราไม่รู้ขับเกียร์ธรรมดาเป็นไหมไม่ได้เทพขนาด
อืมโอ้ถ้ายิ่งแต่งมันยิ่งยากเลยเนี่ย
อืมไปด้าน หลังเพื่อน
Last player standing.
Back off.
ตะโกนทำไมก็ไม่รู้
อืม เพลงขับมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์เป็นหลักการคล้ายๆกัน
อืมมีคลัตช์เมื่อยไม่ชอบ
หลักการคล้ายๆกันอันนี้ก็เมื่อยเหมือนกันนี่อยู่ในกรุงเทพยิ่งเมื่อย
ต้องมาเหยียบ อื้อฮือต้องมาเหยียบตลอดต้องมาอะไรงี้เกลียดมากอยากปล่อยแบบ
อืมใช่ มอเตอร์ไซค์มันยังเออมอเตอร์ไซค์มันยังเข็นได้นะขาเข็นได้นะรถใหญ่ไปได้
Reload.
เมื่อยมือเรายิ่งเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยมาทำอย่างงี้แต่ถ้ารถยนต์ก็ต้องเหยียบค้างไหมถ้าเดาๆนะหลักการถ้าคล้ายๆกัน
เหมือนกัน
เออแล้วก็ค่อยๆปล่อย
คล้ายๆกัน แค่ว่าใช้เท้าเฉย
อาๆเหมือนเราขี้เผลอไงมันดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยปล่อยเกียร์ขึ้นมาทำไง
โอ้ยคลิป ไอ้คลิปที่เฟรมไอ้สับที่สับเกียร์ให้เฟรมดูอะ เพิ่งเห็นว่ามัน1,000แรงม้านี่หว่า1,000แรงม้านั่นน่ะ
อืม โอ้โฮ
เออไม่ดึงก็บ้าแล้ว
ว่าแล้วทำไมมันเร็วจัง
นั่นแหละอันนี้คือตัวที่ top form ของเขาอะที่เราบอกหกสูบอะ มันโมได้เป็นพันม้า
I got the spike.
ไอ้ชิบหายเอ๊ย
Spike down, attacker spawn.
อาๆ
เอ๊ะ อันไหนไอ้รุ่นที่เป็นโตโยต้าซูเปอร์ก็คือ
อืม
มัน เครื่องมันเดิมมันแค่300 ม้ามั้ง
Last player standing.
ไอ้ยะ
เกือบไม่ถึง300 200กว่าม้าแต่โมฝรั่งโมสูงสุดเป็น2,000ม้านะบ้าไปแล้ว
อืม
เครื่องอมตะมาเครื่องนี้
Flawless.
คันมาใช้ชีวิตจริงไม่ได้แล้ว
อืม
เกินไป
They don't have a single life worth saving.
ตำรวจจับไม่ได้แต่ ตำรวจคงไม่วัดแรง
ไม่
แรงม้าหรอก
แค่ว่ามันขับยากมันจะพุ่งจะพยศอย่างเดียวเลย ตัวปัดอย่างเดียว
อืม เอาง่ายๆคือตัวฟูของมันอ่ะสามารถไปได้ไกลกว่านี้แต่แค่เหยียบก็คือมันก็25%ของมันมันแรงเท่าๆกับ
ใช่
รถธรรมดาถูกไหมประมาณนั้น
อืม
อืมการ
ไอ้พวกนี้ไม่เปิด traction ไม่ได้ที่ว่าน้องไม่เปิดอะ ไม่เปิดไม่ได้ปัด
Let's do what we do.
ปัดทิ้งเลยเดียว
อ๋อเออเออ
คือมันดิ้น อีวงขับล้อหน้าไงแต่นี่พวกนี้มันขับเพื่อล้อหลัง
อืม
ถ้าเพื่อล้อหน้ามันจะไม่ปัด
ว่างๆเดี๋ยว
I'll handle this.
อืม
Up you go.
Nowhere to run!
Get him, wingman. Mosh pit. Wingman's down. I'll take it.
Spike down B.
Right there.
Time to jump.
โอ้ย
I got the spot.
ไอ้ยชิบหายไม่ตายวะ โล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 เจ็ด โลเจ็ดเจ็ด
Spike planted.
left left left
My portal broke. Out of charges. Cutting through.
One enemy remaining.
นายนายนายโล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 
เร็วเร็วเร็ว
Attackers win.
จากตายหนึ่งอะเราตายเก้าเฉยเลยโมมากเกิน กระปาน้ำจริงปิงปุกสุกกะปุกละกะปอยอืม
เออเฟรม จำ นั่นแหละที่บอก RX-7 จำรถของฮานได้มาภาคสามสีเหลืองกันแหละ
โอ้ยอยากจะจำเลยจำไม่ได้สักคัน
จำ ไม่รู้แหละ